ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหน ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ทันใดนั้นเถิงลี่ลืมตาขึ้น ดวงตาไม่มีประกาย และเป็นเส้นเลือด ริมฝีปากสั่นเครือ และกรามกัดแน่น หวังหลินหยดสัญลักษณ์อันซับซ้อนในอากาศไปบนมือขวา จากนั้นกัดนิ้วและสะบัดหยดเลือดลงบนศีรษะเถิงลี่ เถิงลี่ร้องคราง ขณะที่ร่างกายเริ่มสั่นอย่างรุนแรง มีบางอย่างเคลื่อนไหวภายใต้ผิวหนังและสร้างทางให้กับหน้าอกเขา ไม่นานหลังจากนั้น ร่างเถิงลี่หดลงเหลือแต่กล้ามเนื้อและเส้นเลือดในร่างกายที่สร้างเป็นก้อนเนื้อขนาดใหญ่บนหน้าอก สายตาหวังหลินสว่างขึ้น มือขวาโบกคาหนึ่ง ส่งวิชาเซียนออกไป เสียงดังปัง บอลเนื้อแยกออกจากร่างเถิงลี่ ตอนนี้ร่างกายเขาเหลือแต่ถุงกระดูก หวังหลินสูดหายใจ และปล่อยพลังปราณออกมาจากปากอีกครั้ง พลังปราณเข้าไปสู่บอลเนื้อนั้น และหลังจากนั้นเพียงครู่เดียวมันก็หดตัวลง เหลือขนาดเท่ากับบอลเลือด หวังหลินเผยแววตาเหนื่อยล้า เขาหยิบน้ำเต้าออกมาและดื่มลงไป อึกใหญ่ก่อนที่จะเริ่มฝึกฝนหลังจากนั้นไม่นานนัก เขาก็ลืมตาขึ้น และมองไปที่ร่างของเถิงลี่ ทันใดนั้นเสียงดังแก๊กขึ้นในอากาศ กระดูกทุกชิ้นในร่างกายเถิงลี่ สลายกลายเป็นแป้งกระดูก และรวมกันเป็นบอลฝุ่นกระดูก เลือด เนื้อ และกระดูก เรียงต่อกัน ปลดปล่อยกลิ่นอายปีศาจ หวังหลินถอนหายใจและพึมพำกับตัวเอง ในขนาดตอนการชิงลำต้น เจ้าต้องมีเลือดเนื้อ กระดูก วิญญาณ และรากจิตอีกทั้ง คนนั้นไม่สามารถตายได้ เมื่อทำการดึงเลือดเนื้อและกระดูกออกมาวิชานี้ช่างอำมหิตนัก ซือทูนานพูดช้าๆ นี่มันปกติ ในแคว้นที่ข้าจากมา มีสำนักมารที่ขโมยแกนอยู่หลายที่ คนพวกนั้นอำมหิตจริงๆ ไม่เพียงแต่คนที่ถูกนำแกนพลังไปจะทุกข์ทรมาน เท่านั้น แต่คนที่กำลังชิงก็ทรมานเช่นกัน โดยโอกาสสำเร็จมีน้อยกว่าหนึ่งในร้อยส่วนเสียอีก หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อย และดึงความสนใจกลับมา เขาชี้มือตัวเองไปที่เถิงลี่และเริ่มบทสวดขณะที่หวังหลินไล่เร็วขึ้นและเร็วขึ้นควันสีขาวได้ออกมาจากก้อนเนื้อที่เป็นร่างเถิงลี่มาก่อนแล้วและรวมเข้าด้วยกันกับอากาศเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่อาจทราบได้ควันสีขาวได้หนาแน่นขึ้นและกลายเป็นรูปร่างมนุษย์คนหนึ่งหากมองใกล้ๆจะเห็นเป็นร่างนั้นดูคล้ายกับเถิงลี่สายตาคนนั้นแผ่แววตางุนงงและร่างกายสั่นสะเทือนไม่ช้าเขาก็หายมึนงงขณะที่มองไปที่หวังหลินอย่างเลวทรามและปล่อยเสียงกรีดร้องเงียบๆหวังหลินไม่ได้ปลายตามองเขาโบกมือและแสงสีแดงปรากฏขึ้นร่างมนุษย์คนนั้นดูเหมือนจะกลัวแสงสีแดงและพยายามหนีแต่พื้นที่โดยรอบกลายเป็นคุกไม่ว่าจะพยายามหนีเพียงไหนก็ไม่อาจออกไปได้ ในที่สุดแม้เห็นว่าหนีไม่ได้แล้วเขาก็มองอย่างแค้นเคืองไปที่แสงสีแดง หวังหลินเผยใบหน้าเฉยชาขณะที่โบกมือไปด้วยแสงสีแดงวนรอบเป็นวงกลมรอบร่างมนุษย์คนนั้นไม่กี่ครั้งและดันมันเข้าหาหวังหลินหวังหลินรู้ว่าการแยกวิญญาณเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเขาต้องดึงวิญญาณออกมาในระยะสามเมตรโดยไม่ให้โดนทำลายแม้ว่าวิญญาณที่เสียหายจะไม่มีผลต่อการชิงลำต้นเขาก็ไม่อาจใช้รากวิญญาณของเถิงลี่เพื่อตัวเองได้หากวิญญาณแตกสลาย ร่างวิญญาณเถิงลี่มีใบหน้าเผยความเจ็บปวดขณะที่แสงสีแดงได้ดึงมันออกมาอย่างช้าๆในพริบตาเดียวร่างครึ่งหนึ่งของมันก็ถูกลากออกมาสามเมตรขณะนั้นแสงสีเหลืองได้ส่องประกายออกมาจากร่างวิญญาณเถิงลี่และแสงสีเหลืองทำลายแสงสีแดง ร่างวิญญาณเถิงลี่ได้ถอยกลับเข้าไปในระยะพื้นที่สามเมตรและด้วยประกายแสงสีเหลืองนั้นร่างวิญญาณของเถิงลี่กลายเป็นรูปอธรรมมากขึ้นใบหน้าหวังหลินมืดมนขณะที่เขาจ้องไปที่วิญญาณเถิงลี่เขาเคลื่อนมือเพื่อจะไล่วิชาเซียนอีกครั้งใบหน้าวิญญาณเถิงลี่เผยความกลัว ขณะที่พูดออกมาด้วยถ้าเจ้าสังหารข้าปู่ข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่เขาเป็นเซียนขั้นผลิดอกดังนั้นเจ้าสังหารข้าเจ้าตายแน่นอนแสงเยือกเย็นผ่านสายตาหวังหลินเขาปล่อยพลังปราณออกมาจำนวนมากจากนั้นได้ไล่วิชาเซียนวิชาหนึ่งอย่างมั่นคงหลังจากปลดปล่อยพลังปราณมาอีกครั้งมันกลายเป็นเส้นบางๆวิญญาณเถิงลี่กลายเป็นหวาดกลัวและยิ่งเลวร้ายลงปู่ของเขารู้แล้วว่าเขามีอันตรายและควรจะมาที่นี่อีกไม่ช้าเจ้า ก่อนที่จะพูดจบ หวังหลินโบกมือคาหนึ่ง เส้นพลังปราณได้มัดรวมตัวเขาแล้วดึงออกมา วิญญาณตัวน้อยต่อสู้ดิ้นรนและส่งเสียงกรีดร้อง ท่านปู่ช่วยด้วย แสงสีเหลืองเรืองแสง แข็งแกร่งขึ้นขณะที่มันต่อต้านหวังหลิน หวังหลินตบที่กระเป๋าและหยิบเอาน้ำเต้าพลังปราณออกมา เขาเทน้ำพลังปราณบนเส้นปราณ และขณะนั้นเส้นปราณหนาขึ้นเท่านิ้วโป้งขณะที่มันดึงอีกครั้ง เวลานี้ไม่ว่าแสงสีเหลืองจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็ไม่อาจต่อต้านหวังหลินได้ วิญญาณเถิงลี่ถูกดึงออกมาจากระยะสามเมตร ขณะที่วิญญาณออกมานั้น เส้นสีเหลืองได้กลายเป็นควันเหลือง สร้างเป็นร่างเงาข้างใน ร่างนั้นไม่ชัดเจน แต่ส่งเสียงดังออกมา สหายเซียนโปรดหยุด เราคุยกันได้ หวังหลินจดจ้องแต่ซือถูหนานรีบพูดขึ้น ไม่ต้องกังวล นี่เป็นร่างลวงตาของเซียนขั้นผลิดอก มันต่างจากร่างกายหยาบ ตรงที่ไม่สามารถโจมตีได้ เห็นเจ้าหรือ แม้แต่รู้ตำแหน่งของเจ้าได้เท่านั้น มันไม่ทำให้เจ้าได้ยินสิ่งที่เขาพูด ดูที่ร่างลวงตาสิ คนนี้อยู่ไกลมาก นั่นมันจึงพร่ามัว เรื่องที่ว่าทำไมมันถึงอยู่ที่นี่นั้น ก็เพราะเขารักตระกูลเถิงลี่จริงๆ ดังนั้นจึงได้วางเศษสัมผัสวิญญาณไว้กับเขาได้ โดยไม่ได้พูด หวังหลินชี้ไปที่ร่างวิญญาณเถิงลี่ ร่างนั้นหยุดลง ต่อสู้และหดตัวทันที จนมันกลายเป็นบอลที่ปลดปล่อยแสงสีม่วง ร่างลวงตานั้นดูเหมือนจะสังเกตได้ว่าวิญญาณเถิงลี่กำลังโดนสกัด เขาตะโกนขึ้น เจ้าสังหารคนตระกูลเถิง ดังนั้นเจ้าต้องจ่ายด้วยชีวิต ข้าจะค้นหาเจ้าในวันเดียว และฆ่าเจ้าซะ บนยอดภูเขาสูงห่างเป็นหมื่นลี้ เฒ่าชราในชุดคลุมสีดำ ยืนขึ้นด้วยสีหน้ามืดมน สายตาสว่างวาบ เขากำหมัดแน่นและพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อ ปู่สัญญาว่าจะล้างแค้นให้เจ้า จบคำพูดนั้น เขาทุบอกตัวเอง และไอออกมาเป็นเลือดดำ มือขวาหยดเลือดดำนั้น สร้างเป็นสัญลักษณ์ประหลาดนับไม่ถ้วนบนอากาศ จากนั้นร่างเล็กสีม่วงปรากฏขึ้น และนั่งบนอากาศ ร่างเล็กตะโกนขึ้น คำสาป ไป มือของร่างเล็กสร้างเป็นผลึกขนาดที่สัมผัสวิญญาณ ได้แบ่งออกมารวมเข้ากับสัญลักษณ์ทั้งหมดนั้น คำสาปเรียบร้อย วิญญาณของเฒ่าชราได้หดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าเขาไม่กลัวที่จะเสียพลังงานไปหมด สัญลักษณ์ที่มีสัมผัสวิญญาณอยู่นั้น ได้เรืองแสงปีศาจขนาดที่ลอยไปบนท้องฟ้า พวกมันปกคลุมครึ่งท้องฟ้า สร้างเป็นค่ายกลส่งเสียงฟ้าร้องกึกก้อง คำสาปหมุน ค่ายกลเริ่มหยุดช้าลง สายฟ้าสีเลือดปรากฏบนท้องฟ้า สร้างเป็นรูปทรงเพชรอันแปลกประหลาด คำสาปปิด ร่างเล็กตะโกนออกมาขณะที่พื้นดินสั่นสะเทือน พลังวิญญาณมากขึ้นขณะที่ค่ายกลหมุนเร็วขึ้นและเร็วขึ้น แล้วสายฟ้าสีเลือดประหลาดได้แข็งแกร่งรุนแรงยิ่งขึ้น ในไม่ช้าค่ายกลได้หดเล็กลงเพียงแต่สายฟ้าสีเลือดที่สลักรูปลงบนทรงเพชร ค่ายกลนั้นได้ลงจากท้องฟ้าอย่างช้าๆ และประทับลงบนหน้าผากร่างเล็กคนนั้น ร่างเล็กยิ้มอย่างมืดมนและพูดขึ้น หากเจ้าฆ่าคนของตระกูลเถิง เจ้าจะโดนคำสาปจากข้า ข้างในหลุมในต้นไม้นั้น มีบอลสี่ลูกลอยด้านหน้าของหวังหลิน เขาชี้นิ้วไปที่ซากศพที่เหลืออยู่ของเถิงลี่ และแสงสีทองลอยนับไม่ถ้วน ลอยออกมาจากซากศพ จุดแสงนับไม่ถ้วนพวกนี้ได้หายไปในหนึ่งในสามส่วน ในสภาพแวดล้อม หวังหลินสูดหายใจลึก เขารู้แค่ว่าจุดแสงพวกนี้เรียกว่ารากวิญญาณ หวังหลินปล่อยพลังปราณออกมาจากปากเพื่อเผาผลาญรากวิญญาณนั้น การเผาผลาญรากวิญญาณเริ่มปฏิเสธหวังหลินทันที และอีกหนึ่งในสามส่วนได้หายไปตอนนี้หวังหลินเหลือรากวิญญาณเพียงหนึ่งในสามส่วนเท่านั้น ขณะเดียวกันนั้นที่หน้าผากหวังหลินเริ่มส่องแสงและมีเพชรสีม่วงปรากฏบนนั้น หวังหลินสังเกตได้ทันที เขายกมือไปจับที่หน้าผากและสีหน้าเขาเปลี่ยนไป ซือทูหนานอธิบายรวดเร็ว คนผู้นี้ฝีมือสูงส่งจริงๆ หวังหลินเจ้าถูกคำสาปจากเซียนขั้นผลิดอกแล้ว ด้วยคำสาปนี้ เมื่อเจ้าเข้าถึงระยะของเขา เขาจะสามารถย้ายร่างมาอยู่ข้างเจ้าได้ในทันที ข้าไม่คิดว่าเขาจะสละชีวิตตัวเอง เพื่อใช้คำสาปที่ซับซ้อนนี้กับเจ้าได้ หวังหลินยืนขึ้นทันที ใบหน้ามืดมนขนาดถามขึ้น มีทางทำลายมันไหม ซือถูหนานคุ้นคิดเล็กน้อย และหัวเราะเสียงดัง ความจริงเจ้าไม่ต้องกังวลไป คำสาปชนิดนี้ไม่ได้มีความสามารถในการโจมตีใดๆ มันทำได้แค่ให้เขารู้ตำแหน่งเจ้า เพื่อย้ายร่างมาหาเจ้า แม้ว่าคำสาปของคนผู้นี้จะดีมาก ข้าเคยใช้เวลาจำนวนมากเพื่อเรียนรู้คำสาปแบบนี้ คนที่ใช้ค่ายกลและความผันผวนของพลังปราณในโลกเพื่อทำให้คำสาปนี้มีผล ข้าไม่สามารถไล่วิชาใดๆได้ เพราะว่าข้าไม่มีร่าง แต่ข้ายังช่วยเจ้าทำลายมันได้ ด้วยการช่วยเหลือของข้าจะคุมกลิ่นอายเจ้าไว้ ตราบใดที่เจ้าไม่ได้เข้าไปใกล้เขาเกินไป เขาจะไม่สามารถหาตัวเจ้าพบสบายใจได้ ฮึฮึหวังหลิน นี่ยังเป็นทรัพยากรอีกชิ้นหนึ่ง ข้ารู้จักวิชาเซียนโบราณที่สามารถสร้างคำสาปกลับไปที่คนร่าย มันต้องให้เจ้าเข้าถึงขั้นแตกหน่อเสียก่อน เมื่อนั้นด้วยเม็ดยาบางอย่าง เจ้าจะสามารถชิงระดับฝึกตนครึ่งหนึ่งของเขาได้ ฮ่าฮ่า เจ้าช่างโชคดีนักเจ้าเด็กน้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ